สบายดีเนาะ พบกับกุ๊กไก่สาวปากเซ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดวัดวัดโพนงามนครปากเซ
อ่ะมาเอาแต่เนาะเอาไปใช่ไหมเออ
มาสามคนมาสมโภชพระอะไร
อ่ะ ที่ตามมารวยแม่ออกลองดอกแก้วเทพสุวรรณบ้านรักสามสิบแปด
เฮาสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเสียงดังหลายไมค์ก็บ่มี
เมืองปากซอง มีปัจจัยสิบพันกีบ และก็มีปัจจัยสามพันกีบเอาเป็นเพียงสองเถื่อเนาะมาจาก
เสียงดังมากเลยอะ มาสาบ่มีบ่อนนั่งนั่งอยู่หลุม
เมืองปากซองเนาะในสังวาสเด้อสาธุอนุโมทนานำหลายๆแล้วก็ติดตามมารวยแม่ออกมานิวันสุวรรณพรบาทสนามไส้อีกหาสิบพันขอมีแต่ความสุขความอาธุอนุโมทนานำเด้
น่าเอ็นดูจัง แม่เล่มสีถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง
อ คณะสายบุญจากนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเฮาเด้ออาสาธุขอให้เป็นบุญสมบุญขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อไม่ออกมาจากแขวงสะหวันนะเขตโอ้ยเนาะ
เบิ่งบรรยากาศสมโภชพระเนาะมื้อนี้
อ่า แม่ออกบัวข้ามสีเท้าพันไส้ครอบครอบครัวหาสิบพันกีบแล้วก็ติดตามมาด้วยครอบครัวทานวิ่งสกุลครอบครอบครัวหาสิบพันกีบแล้วก็ที่มาเนาะอันนี้ก็แผ่สัทธาขออภัยนำหลายๆเด้อเพราะว่าพระอาจารย์ใหญ่เข้ามาแล้วเด้เนาะก็ให้นางซาผู้ใดที่กินอยู่หรือว่าเป่าอยู่ห้องอยู่ก็ให้เงียบเนาะก็ออกเข้าอันนี้ก็แผ่ศรัทธาขออภัยนำหลายๆเด้ออ่าเพราะว่าเพราะว่าพิธีอันมีคุณค่าของเฮาพิธีอันเป็นมีคุณค่าพิธีอันเป็นมหามงคลของเฮาก็สิได้เริ่มขึ้นแล้วอันนี้ก็ขอแผ่ศรัทธานำพ่อค้าแม่ค้าเฮาแหน่ให้นางเป็นบอนเป็นทีเนาะ
เบิ่งบรรยากาศเนาะบรรยากาศงาม คนก็หลายหลาย มื้อนี้เรามา จักคน มื้อนี้เรามาสามคนเนาะ เว้าเองตอบเอง เอาของถามจะจะจะบ่เว้าแล้วเว้ย
อากติตามมารวยพอปานพรพอบ้านบ้านหัวตะพานเนาะพอบ้านพรเมโสมไส้สงครามบ้านสะพานไส้นครปากเซ่อีกสองแสนกีบหอดเด้แต่สถานแล้วกับแปรสัทธาเด้อ
เอาว่า มาสาม เนื่องจากว่าเรามาช้าเนาะเราก็เลยได้นั่งอยู่หลุม
สำหรับผู้ใดที่ว่าบูชาเหรียญกับ
เพราะว่า
เฮ็ดสิมีพักผ่อนอยู่เด้เนาะโสดปริตาคุณหรือว่าโสดวักหนึ่งวักซ้อนก็สิได้พักผ่อนอยู่เนาะยังมาลงทะเบียนเขียนชื่อเอาก็ได้เนาะพอออกไม่ออกเฮาถ้าหากว่าเฮาสิมาบาทเดียวกันแหน่กันได้หันบ่ออกไม่ออกเฮา
อยู่เทิง มันเต็มแล้วมาบ่ทัน มาสามคน
นะ คอยมาเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวสองก็ได้เนาะเวลาพักผ่อนจึงคอยมากก็ได้เออพอข้าวแม่ข้าว
นครปากเซนะจ๊ะ
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยและของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แม่ออกเพียนทองบ้านหวยยังข้ามตอนหยอดบุญมาอีกหาสิบพันกีบอาสาทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ เพราะว่าตอนนี้ข้ามบาทหนึ่งสิบเจ็ดล้านแล้วเนาะอันนี้ก็หักษาดีๆเด้อพ่อค้าอเมริกาเฮาบ่อยากให้เฮียและคันเฮียแต่ๆก็ไม่เฮียอยู่หน้าครูบา
ค่ำคืนก็บอกใจคือว่าสิบเจ็ดล้าน
มาเว้าหยอกซื่อเด้อบ่อยากให้เยแม่พวกเขาแม่เขาหอมตาดีๆเนาะเพราะว่ามันแพงเนาะต้อง
เต็มนะคะมาช้า มาช้ามันก็เต็มแล้วเนาะ
ข้ามแพงหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นเงินหุ้นซอยหยอดบุญหยอดกุศลในมื้อนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพอออกไม่ออกเข้าบ่สุขทุกคน
แม่นต้องเว้ากล่องกูดำดำ
ทานไปแล้วจะได้พบเป็นหาดท่านมาไกลเนาะพอออก
สิถ่ายสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง
เฮา มีจิตใจใส่ศรัทธาเนาะผู้ว่าพระอาจารย์เพิ่นสิสร้างนำกระทำบุญก็ได้เมาลดเมา เมาเงินลงมาขอประชาสัมพันธ์อีกเทื่อนึงใหญ่โมแต่แม่ข้อข้อหาหกเจ็ดแปด
ได้ ฝนตก ฝนตกโอ๊ยตายแล้ว
ข้อข้อหาหกเจ็ดแปดเออยับใหญ่สันสวนอ่าขณะนี้เวลาอันมีคุณค่าเนอกหอดแล้วเนอกขออาราธนานิมนต์องค์อาจารย์อาจารย์ใหญ่เฮา
ถ้าฝนตกนี่เราเปียกเลย ข้างหน้าเราเปียก
มาเข้าพิธีเด้ออะไรเด้อ เข้ามาเป็นมงคลอยู่ด้านเทิงเด้อค่ะ
ดำดำนี่หยังดำบ่ ฝนตก
วันทามิปันเตสัพพังอปาราทังกัมมะตะเม
ฝนตก
มายาปะตังปุญญังสาเมนาโนโมทิตาปังสาเมนากตังทาตาปังสา
พักยกที่หนึ่งเนาะ
โตเป็นอีหยัง
ยกคือเก่า
บัตรมันเป็นโตกดแล้วบัด สิบัตรมันเป็นโตกดจังหน่อย
นางจับกระเทียม ฝนตกแรงมากเลย
นั่นน่ะ
เฮาแบบภูเขาตอนนี้ก็ประมาณ
กลายเป็นอีหยัง โอ้ มันห่างไกลเลยเนาะ
แล้วก็ต่อยอดเงินอีกหนึ่งแสนกีบอาสาถูกความมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ อ่ามีแต่ว่าพักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะเพราะว่าจะเข้าพิธีอีกวันที่สองนี่แม่นสิบโมงตรงเนาะพระอาจารย์ใหญ่เจ้าคณะนครเนาะเป็นว่าสิบโมงตรงเนาะจะมาต่อยอดบุญยอดกุศลนำเป็นจำนวนตาลบัตรปัจจัยสองแสนกีบขอให้มีแต่ความสุขความเจริญท่านไปแล้วอย่าได้พบเป็นทหารท่านไปแล้วอย่าได้ขาดเคินว่างเด้
ฝนตก หนาว หนาวไหม ไม่เว้าเลยนะคะเราไม่เว้า นอนแล้วหนึ่งนะคะ เธอเดี๋ยวเธอสิแล้วนะแล้วค่ะ
อขอให้ดังไหลเทมา
ฝนตกบ่พอไฟดับอีกโอ้ ไฟดับมืดตึ๊บตื้อเลย ไฟดับ ไฟดับ บ่เห็นมันเหมือน ยัง ไฟดับ ไฟดับฝนตก ฝนตกไฟดับ
มโนสาภุสิตังพุทธังนัมมัสสามัสสุวาเทโหตุญาเนนะพุทธานิสัมมากตานิภุมมานิวายานิวากานิเอต
รับแล้วไม่รับไม่รับไม่
ถาคตังเทวมโนสาภุสิตังธัมมังนัมมัสสามัสสุวาเทโหตุญาเนนะพุทธานิสัมมากตานิภุมมานิวายานิวา
รับ <laughs>